สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิววิธีการเคลมเหรียญครั้งต่อไปของเครื่อง iPhone นะครับ เพราะว่า iPhone เนี่ยตัว World App เนี่ยมันจะไม่เหมือน Android นะครับ ก็คือขั้นแรกเลยหลังจากที่เราจะทำอะไรกับมันให้เราไปดูก่อนว่า World App เนี่ยมันมีการอัปเดตหรือเปล่านะครับ ส่วน World App บน Android เฮ้ยบน iPhone นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมี notification โผล่ขึ้นมานะครับ จะมี notification ตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมา ส่วน Android จะไม่มีนะครับ ส่วน Android จะมีแค่ 3 เมนู ส่วน iPhone จะมี 4 เมนู มาดูวิธีการเคลมเหรียญครั้งต่อไปของ iPhone กันว่าเขาทำยังไง ส่วนมากก็ถ้าเป็น Android มันจะโผล่ข้างบนเลย แต่พอเป็น iPhone นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ก็คือขั้นแรกเลยเข้ามาใช่ไหมครับ เราจะเคลมเหรียญครั้งต่อไปมันไม่มีโชว์เนาะของ iPhone มันไม่มีโชว์นะครับ เราต้องมากดที่ World ID ตรงนี้ก่อน กดที่ World ID เสร็จแล้วเราก็เลื่อนขึ้น เห็นไหมครับว่า see you next month เนี่ยตรงเนี้ยครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำเราก็กดตรงนี้เข้าไปครับ detail แปลเป็นภาษาไทยเอาหน่อยนะครับ เพราะนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราก็กดตรงคำว่า claim with World ID เราก็กดตรงนี้เข้าไป ตรงนี้ต้องให้ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ใน Vault ถ้าเป็นของ Android เนี่ยมันจะซ่อนอยู่ มันจะเป็นเหมือน drop down แต่พอเป็นของ iPhone มันจะมีให้แยกอย่างนี้นะครับ คนส่วนมากก็จะใจร้อนไปจิ้มตรง Vault เลย ให้เรามาตรง spending นะครับนี่ กดลงมาตรง spending ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ถอนออกมาได้เลยเนาะอันนี้ iPhone จะเป็นแบบนี้ มันจะต่างกันกับ Android Android มันจะซ่อนอยู่แต่เราต้องเลื่อนขึ้นนะครับ จะดูยากหน่อย ส่วน iPhone เนี่ยมีโชว์เลยตรงนี้ แล้วก็กด Claim with World ID หลาย ๆ ท่านที่ทำแล้วก็เอ๊ะทำไมทำแล้วเงินมันไม่เข้า ก็เพราะว่ามันไปอยู่ใน Vault ก็คือล็อกเพื่อกินดอกนั่นเอง แล้วเราก็กด Verify เออลืมไป Verify เดี๋ยวผมหยุดก่อนเนาะว่ามันต้องสแกนหน้า หลังจากที่ไปสแกนหน้าเสร็จ เมื่อกี้นะครับ สวิตช์ไปสแกนหน้าหน่อย มันก็บอกว่าเคลม 3.22 เรียบร้อยแล้วจริง ๆ มันจะแค่ 2 เหรียญกว่าๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงให้ 3 เหรียญในครั้งนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นมาเนี่ยทำไมถึงได้ 3.22 เหรียญไม่เป็นไรครับ ได้เยอะก็ดีแล้วกด continue หลายท่านถามกันเข้ามามากครับ ก็เลยต้องทำให้ดูเนาะก็ claim your next worldcoin in 29 day จริง ๆ คือ 30 เพราะว่าอันนี้พอได้แล้วแล้วเราไม่ได้เคลมมันนะครับ มันก็เลยบอกว่าเหลืออีก 29 วันก็กด continue แล้วก็กดอันนี้ครับ ไม่ต้องไปเคลม mini app อะไรนะครับ ก็กด maybe later เห็นไหมครับตัวนี้เราก็จะได้เหรียญมาแล้วครับ นี่ อันนี้เราเคลมไปครั้งนี้เดือนนี้แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าวันที่ 4 ก็เคลมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาดูนี้กันครับ ดูว่าเงินเข้ามาจริงไหมนะครับ กลับไปที่หน้า home นะครับ แล้วก็กลับมาที่ wallet เห็นไหมครับ เงินก็เข้ามาละ 3 เหรียญกว่า เป็นเงินประมาณ101เนาะตอนนี้ครับก็ขอจบการรีวิวการเคลมเหรียญครั้งต่อไปบนเครื่อง iPhone นะครับ บนเครื่อง Android มันจะต่างกัน แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ